ผมได้ทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีอย่างเต็มที่แล้วและไม่เคยสั่งสลายการชุมนุมเป็นถ้อยคำยืนยันจากสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ยืนยันตลอดการต่อสู้คดีที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เป็นโจทยื่นฟ้องในคดีสั่งสลายการชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยที่หน้ารัฐสภาเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คดีนี้เป็นคดีที่ปปช.เป็นโจทยื่นฟ้องสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรีน้องเขยทักษิณชินวัตรพลเอกชวลิตยงใจยุทธรองนายกรัฐมนตรีพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติน้องชายบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมคนปัจจุบันพลตำรวจโทสุชาติเหมือนแก้วอดีตผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเป็นจำเลยที่ หนึ่งถึงสี่ โดยวันนี้ สามสิบ มิถุนายนศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนัดไต่สวนพยานจำเลยนัดสุดท้ายในคดีสลายการชุมนุมของกลุ่มพันธมิตร ซึ่งหลังจากไต่สวนแล้วเสร็จนายสมชายจะแถลงปิดสำนวนด้วยตัวเองจากนั้นศาลจะกำหนดวันตัดสินคดี สำหรับคดีสลายม็อบพันธมิตรเกิดขึ้นเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สถานการณ์เริ่มตึงเครียดตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่หลังจากเริ่มมีจำนวนผู้ชุมนุมมากขึ้นเพื่อมาปิดล้อมด้านหน้าอาคารรัฐสภาและด้านหน้ากองบัญชาการตำรวจนครบาล เพื่อไม่ให้สมาชิกรัฐสภาเข้าไปฟังการแถลงนโยบายของรัฐบาลภายใต้การนำของนายสมชายวงศ์สวัสดิ์ การสลายม็อบครั้งนั้นเกิดขึ้นภายใต้คำสั่งของนายสมชายและจำเลยร่วมอีกสามคนได้สั่งการตำรวจกว่า หนึ่งพัน นายเข้าควบคุมฝูง บริเวณหน้ารัฐสภาและด้านหน้ากองบัญชาการตำรวจนครบาลแต่การประทะครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตสองรายบาดเจ็บ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รายซึ่งมีทั้งคนแก่เด็กสตรีหลายคนต้องสูญเสียอวัยวะแขนขาดขาขาดบางรายต้องพิการตลอดชีวิต ภาพความรุนแรงการสลายม็อบครั้งนี้ได้ปรากฏไปทั่วโลกมีการใช้อาวุธยุทโธปกรณ์โดยเฉพาะกรณีการใช้แก๊สน้ำตาสลายการชุมนุมแต่ต่อมาพบว่าแก๊สน้ำตาที่นำมาใช้ไม่มีคุณภาพจนกลายเป็นระเบิดเพลิงลุกไหม้ตามตัวผู้ชุมนุมถือเป็นการสลายชุมนุมที่ไม่เป็นไปตามหลักสากลและเกินกว่าเหตุ ต่อมามีการเรียกให้นายสมชายแสดงความรับผิดชอบแต่ไม่เป็นผล จนกระทั่งคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ได้ชี้มูลความผิดของนายสมชายและพวกเมื่อ สองพันห ห้าร้อยห้าสิบสอง และส่งเรื่องให้อัยการ แต่สุดท้ายอัยการไม่สั่งฟ้อง จนต้องมีการตั้งกรรมการร่วม แต่ก็มีมติสั่งไม่ฟ้องเหมือนเดิม ปปช.จึงยื่นฟ้องเอง และในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ได้ประทับรับฟ้องเป็นคดี ท้ายที่สุดต้องจับตาวันพิพากษาคดีประวัติศาสตร์ความขัดแย้งทางการเมืองในช่วงสิบปีหลัง ที่ใช้อาวุธประหัตประหารคนไทยด้วยกันเอง จะมีบทสรุปเป็นอย่างไร ทีมพิกัดข่าว นาว ยี่สิบหก รายงาน